เรื่องแรกที่ผมทำหลังเลิกเรียนทุกวัน ก็คือลากเพื่อนร่วมโต๊ะที่เป็นดาวโรงเรียนเข้าไปในซอย เพื่อเก็บค่าคุ้มครอง แต่ดาวโรงเรียนกลับไม่โกรธเลยสักนิด แถมยังปีนกำแพงสิบแปดชั้นมาอุ่นเตียงให้ผมทุกคืน ผมหลุดเข้ามาในนิยายแนวแก้แค้น ที่ผมเป็นตัวร้ายในนิยาย ผมรู้เรื่องราวทั้งหมดว่าตัวเองจะเพราะถูกดาวโรงเรียน สุดท้ายต้องมาตายอย่างน่าอนาถกลางถนน ดังนั้น ผมจึงตัดสินใจรับดาวโรงเรียนที่นุ่มนิ่มคนนี้มาเป็นลูกน้อง ไม่เพียงแต่สัญญาว่าจะคอยดูแลเธอ แต่ยังสอนเธออย่างใส่ใจว่าเมื่อถูกรังแก จะยอมอ่อนข้ออยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ แต่ต้องกล้าที่จะต่อสู้ ผมที่ทะลุมิติมาในตอนนี้ ได้รับความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมมาทั้งหมดแล้ว ผมเงยหน้าขึ้นมอง ก็เห็นหญิงสาวร่างบางคนหนึ่งกำลังถูกคนกลุ่มหนึ่งล้อมอยู่ หญิงสาวคนนั้นคืออยู่โย่เวยนางเอกในนิยาย ส่วนคนที่ล้อมเธออยู่ คือหยางเวยอันธพาลประจำห้องกับลูกน้องของเขา หยางเวยยังตะโกนอย่างโอหังว่าอยากจะขอเป็นเพื่อนกับเธอ ชาฉันจะไม่คบกับนาย ตอนนี้ฉันอยากจะตั้งใจเรียน แล้วก็ต้องดูแลย่าของฉันด้วย ขอร้องล่ะเลิกยุ่งกับฉันได้ไหม อยู่โย่เวยพูดเสียงสั่น เหมือนลูกกวางที่ตื่นตกใจไม่กล้าเงยหน้า ส่วนพฤติกรรมอันโอหังของพวกหยางเวย ในห้องกลับไม่มีใครกล้า ออกมาพูดแทนอยู่โย่เวยเลยสักคน ในตอนนั้นเอง เสียงกริ่งช่วยชีวิตก็ดังขึ้น อยู่โย่เวยถอนหายใจยาวอย่างโล่งอกเหมือนรอดตายหวุดหวิด เธอเดินก้มหน้าแทรกตัวออกจากกลุ่มคนอย่างเงียบๆ หลังจากกลับมาที่นั่ง เธอสูดหายใจเข้าลึก พยายามปกปิดความอ่อนแอของตัวเอง แต่ดวงตาที่แดงก่ำและไหล่ที่สั่นเทา ก็ยังคงเปิดเผยอารมณ์ของเธอออกมา เธอเป็นอะไรไป ผมลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ยังเอ่ยปากถามมาไม่เป็นไรค่ะเมื่อกี้เผลอไปชนเพื่อน ได้ยินดังนั้น ผมก็ยักไหล่แล้วบ่นในใจว่าร้องไห้แล้วยังจะบอกว่าไม่เป็นไร หลอกใครกันหรือว่าฉันดูโง่มากนักหรือไง จากนั้นผมก็หันไปมองหยางเวยที่นั่งอยู่หลังห้อง เขากำลังอวดผลงาน ที่เพิ่งรังแกอยู่โย่เวยเมื่อครู่ อยู่โย่เวยแอบมองผมแวบหนึ่ง อยากจะบอกว่าตัวเองไม่เป็นไร แต่จู่ๆก็นึกอะไรขึ้นมาได้แล้วก็กลืนคำพูดกลับเข้าไป ก่อนหน้านี้มีเพื่อนร่วมชั้นใจดีเตือนเธอว่า เพื่อนร่วมโต๊ะของเธอหรือก็คือผม เฉินเจ๋อ เป็นหัวโจกที่ขึ้นชื่อที่สุดในโรงเรียน ไม่เพียงแต่ตัวสูงใหญ่ อารมณ์ยังร้อนเป็นไฟ อันธพาลอย่างหยางเวยอย่างมาก ก็แค่ปากดี พูดว่าหลังเลิกเรียนจะไปดักรอเธออะไรแบบนี้ แต่จริงๆแล้วก็แค่ขู่ไปงั้นๆ แต่พอมาเป็นผม เพื่อนนักเรียนเห็นผม ถือมีดทำหมูของตระกูล ไปมีเรื่องกับคนนอกโรงเรียนมานับครั้งไม่ถ้วน ดังนั้นในสายตาของอยู่โย่เวยผมน่ากลัวกว่าหยางเวยเยอะ ขอโทษนะคะเรื่องของฉันรบกวนคุณหรือเปล่าคะ เปล่าก็แค่เพิ่งตื่นพอดี ผมพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าแล้วนี่คุณต้องการไหม ผมเห็นคุณหลับมาสองคาบแล้ว ถ้าต้องการละก็ฉันให้คุณยืมได้นะคะ แค่คุณอย่ารังแกฉันก็พอ อยู่โย่ไว้ยื่นสมุดจดที่จัดระเบียบเรียบร้อยให้ผมอย่างระมัดระวัง ในแววตายังเจือแววขอร้อง ตอนนี้ท่าทางของเธอเหมือนกำลังจ่ายค่าคุ้มครองไม่มีผิด ผมอึ้งไปเล็กน้อย คิดอยู่ครู่หนึ่งก็ยังรับมา จริงๆแล้วถ้าเธอถูกรังแก ก็ไปบอกครูได้นะ ไม่ได้ผลหรอกค่ะที่บ้านฉันฐานะไม่ดี ครูไม่สนใจหรอกค่ะ อยู่โย่ไว้ก้มหน้าลง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความจนใจ คำพูดของอยู่โย่เวยทำให้ผมอึ้งไปเล็กน้อย ในเนื้อเรื่องเดิม ผู้เขียนบรรยายถึงภูมิหลังของอยู่โย่เวยเพียงแค่คร่าวๆ คงเป็นเพราะผู้เขียนอยากจะให้เธอมีภาพลักษณ์ของเด็กดีที่เชื่อฟัง ส่วนความทุกข์ของเธอมักจะถูกสรุปด้วยประโยคเดียว แต่สำหรับอยู่โย่เวยแล้ว ความเจ็บปวดเหล่านั้นคือสิ่งที่เธอต้องเผชิญจริงๆ ความขมขื่นและความลำบากในวัยเด็ก ค่อยๆหล่อหลอมให้เธอกลายเป็นคนยอมคนอย่างทุกวันนี้ เมื่อคิดถึงตรงนี้ผมก็แอบถอนหายใจ พอเสียงกริ่งเลิกเรียนดังขึ้น ครูเพิ่งจะเดินออกไป ผมก็ลุกขึ้นยืนแล้วมองไปที่อยู่โย่เวย มากับฉันหน่อย ได้ยินดังนั้นอยู่โย่เวยก็ตัวสั่น ฉันไม่ไปได้ไหมคะ ผมไม่ได้ตอบ พยักหน้าเบาๆหลังจากผ่านไปสองวินาทีครึ่ง อืมจริงเหรอคะ เมื่อเห็นว่าผมไม่ได้บังคับเธอจริงๆ ก็มีเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ผุดขึ้นมาบนหัวของอยู่โย่เวย หรือว่าเฉินเจอเป็นคนดีที่พูดจารู้เรื่อง ในขณะที่ความประทับใจของเธอที่มีต่อผมกำลังจะเปลี่ยนไป ผมก็ตะโกนไปทางหยางเวยที่อยู่หลังห้อง ไอ้คนแซ่หยางที่อยู่หลังห้องน่ะ รีบคลานมานี่เลย อยู่โย่เวยทำหน้างงใบหน้าเล็กๆเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ส่วนหยางเวยที่ถูกเรียกชื่อกระทันหันก็ใจหายวาบไอ้บ้าเอ๋ยทำไมไอ้ตัวซวยเฉินเจ๋อถึงมาเล็งฉันล่ะ ถึงแม้หยางเวยจะถือว่าเป็นหัวโจกในโรงเรียน แต่พออยู่ต่อหน้าผม เขาก็ทำได้แค่ฝืนใจเดินมาอย่างแข็งทื่อ หลังจากที่เขาเดินมา ผมก็ใช้ข้อนิ้วเคาะโต๊ะ แล้วพูดว่านี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะ หยางเวยตกใจ หลังเย็นวาบขึ้นมาทันที เฉินเจ๋อ นี่มันไม่เกี่ยวกับนายนะ ผมหัวเราะเยาะ ยืดอกอย่างมั่นใจในสไตล์หัวโจก พลังที่แผ่ออกมาจากตัว ก็กดดันหยางเวยได้ในทันที แล้วถ้าฉันจะยุ่งล่ะ นายจะทำอะไรฉันได้ไปฟ้องครูเหรอ ไอบานีหยางเวยจ้องผมแล้วกัดฟันกรอด ในใจก็ด่าไม่หยุด แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับผมที่สูงกว่าเขาสองหัว ก็ยังคงขี้ขลาดถอยหลังไปสองก้าวครึ่ง แล้วนายอยากจะทำอะไร เฉินเจอครูบอกแล้วนะ ถ้านายยังทำร้ายคนอื่นอีกจะให้คะแนนพื้นฐานนาย เมื่อเห็นสีหน้าหวาดกลัวของหยางเวย ผมก็ยิ้มที่มุมปาก นายคิดว่าฉันจะสนเหรอ พูดจบผมก็ตบโต๊ะหนึ่งที เสียงปังทำเอาหยางเวยสะดุ้ง แล้วก็ถอยหลังไปอีกสองก้าวครึ่ง พร้อมกันนั้นสายตาทั้งห้องก็จับจ้องมาที่ผม โรงเรียนเป็นที่สำหรับเรียนหนังสือ ไม่ใช่ที่สำหรับรังแกคนอื่น ใครที่มือบอนอยากจะรังแกคนอื่น ก็มารังแกรังแกฉันก่อน คำพูดนี้ฟังดูไม่ผิด แต่พอออกจากปากของหัวโจกอย่างผม ทุกคนในห้องก็รู้สึกแปลกๆ และในตอนนี้ หญิงสาวคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆกำลังมองผมอย่างเหม่อลอย ในสายตาของอยู่โย่เวย ผมเหมือนกำลังเปล่งประกาย ขอบตาของเธอแดงก่ำเล็กน้อย รีบก้มหน้าลง แกล้งทำเป็นมองไปทางอื่นอย่างสงบ ขอบคุณค่ะหลังจากกลับมาที่นั่ง อยู่โย่เวยก็ขอโทษผมเสียงเบา เสียงเบาราวกับขนนกที่ร่วงหล่น ถ้าไม่ใช่เพราะผมนั่งใกล้เธอ ก็แทบจะไม่ได้ยินเลย ผมมองเธออย่างอยากรู้ อยู่โย่เวยกับมือเล็กๆของตัวเองแน่น สายตาหลบเลี่ยงไม่กล้ามองผม หน้าตาน่ารักน่ารังแก นิสัยยังอ่อนโยนขนาดนี้ พูดจายังไม่มีเสียงดัง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าของร่างเดิมถึงชอบรังแกเธอ ไม่รังแกเธอแล้วจะไปรังแกใครล่ะ เมื่อคิดถึงตรงนี้ ผมก็พูดขึ้นมาทันทีว่าเธอไม่เคยคิดจะเปลี่ยนตัวเองบ้างเลยเหรอ วันนี้ฉันช่วยเธอ แต่ออกไปนอกห้องเรียนไปมหาลัยล่ะ ไม่มีใครและก็จะไม่มีใคร ที่จะคอยพูดแทนเธอตลอดเวลาโดยไม่มีเงื่อนไข ได้ยินดังนั้นอยู่โย่เวยก็ก้มหน้าลงเล็กน้อย เธอจะไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนได้ยังไง เธอเคยพยายามที่จะเปลี่ยนพยายามที่จะต่อสู้ แต่สุดท้าย สิ่งที่ได้กลับมาก็คือการถูกรังแกที่รุนแรงขึ้น จำได้ว่านานมาแล้ว อยู่โย่เวยเคยบอกครู ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอ แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือประโยคที่ว่าตบมือข้างเดียวไม่ดัง ทำไมพวกเขาถึงรังแกแค่เธอ แต่ไม่รังแกคนอื่น บางครั้งเธอก็ต้องหาสาเหตุจากตัวเองบ้าง นานวันเข้า อยู่โย่เวยก็เริ่มตกอยู่ในความสงสัยในตัวเอง คนอื่นรังแกเธอ เป็นเพราะเธอทำอะไรไม่ดีพอจริงๆ เหรอ เป็นเพราะสาเหตุมาจากเธอจริงๆ เหรอ ไม่เคยมีใครพูดแทนเธอเลยสักคน ราวกับว่าเธอเกิดมาเพื่อถูกรังแก ดังนั้น เมื่อต้องเผชิญหน้ากับผมที่เป็นคนแรกที่ออกตัวแทนเธอ อยู่โย่เวยไม่รู้ว่าจะตอบคำถามนี้อย่างไร ส่วนผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวของอยู่โย่เวย ในใจก็อดที่จะด่าไม่ได้ว่าไอ้บ้าเอ๋ย ยังจะมาหาสาเหตุจากตัวเองอีก ครูแบบนี้สมองเล็กกว่าต่อมทอนซิลแน่ๆถึงได้พูดคำพูดที่บ้าบอแบบนี้ออกมาได้ จากนั้น ผมก็มองหญิงสาวที่น่าสงสารข้างๆแวบหนึ่ง ก็พบว่าเธอก้มหน้าลงอีกแล้ว ผมขมวดคิ้วแล้วพูดเสียงเข้มว่าเธอน่ารักขนาดนี้ ทำไมชอบก้มหน้าตลอดเลย เงยหน้าขึ้นมาสิได้ยินคำพูดของผม อยู่โย่เวยก็หน้าแดงทันที แต่ก็ยังเชื่อฟังเงยหน้าขึ้น เพียงแต่สายตายังคงหลบเลี่ยง ไม่กล้าสบตากับผม อย่าขยับมองฉันสิผมพูดอย่างจริงจัง สายตาสองคู่สบกัน อยู่โย่เวยกำฝ่ามือแน่น ถ้าทำไมคะ ผมมองเธอหน้าแดงแต่ไม่ยอมก้มหน้าลง ถึงได้พยักหน้าอย่างพอใจ ไม่เลวเธอน่าจะมั่นใจในตัวเองหน่อย วัยสิบแปด ก็ควรจะเบ่งบานอย่างอิสระเหมือนดอกไม้ จู่ๆผมก็เปลี่ยนเรื่อง เธอเคยคิดบ้างไหม ว่าทำไมคนอื่นถึงชอบรังแกเธอ แต่ไม่รังแกคนอื่น อยู่โย่เวยมองผมอย่างระมัดระวัง ริมฝีปากบางเฉียบ เป็นเพราะ ฉันทำอะไรให้คนอื่นไม่พอใจหรือเปล่าคะ บ้าไปแล้วในโลกใบนี้ ความงามบวกกับข้อดีอะไรก็ได้ ถือเป็นไพ่ตายที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่การเล่นไพ่แบบพื้นๆที่สุดกลับเป็นวิธีที่แย่ที่สุด อยู่โย่เวยตัวสั่นเล็กน้อย เพราะสายตาของผมในตอนนี้ ดูน่ากลัวในสายตาของเธอ ส่วนผมก็ยังคงชี้แนะต่อไป ฉันถามเธอหน่อยว่าหยางเวยรังแกเธอใครถูกใครผิด อยู่โย่เวยแอบมองผมแวบหนึ่ง แล้วก็ลองพูดเสียงเบาว่าน่าจะ เป็นความผิดของหยางเวยนะคะ ผมหัวเราะอย่างโมโหเธอแน่ใจนะ เมื่อเห็นสีหน้าจนใจของผม แสงในดวงตาของอยู่โย่เวยก็หม่นลงมาก สรุปแล้วก็ยังเป็นความผิดของฉันสินะคะ เธอจึงลดเสียงลงอีก พูดด้วยน้ำเสียงเจือความน้อยใจ เป็นความผิดของฉันเองค่ะ ใช่เป็นความผิดของเธอจริงๆ เธอน่าจะกระชากผมเขาแรงๆ ใช้สายตาที่ก้าวร้าว และน้ำเสียงที่ไร้กาจบอกเขาว่าแกมารังแกผิดคนแล้ว เจ๊คนนี้ไม่ได้รังแกง่ายๆนะเว้ย อยู่โย่เวยตกใจ ถึงแม้คำพูดที่ออกจากปากผมจะหยาบคาย แต่กลับไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจหรือรังเกียจเลยสักนิด กลัวอะไร แม้แต่ลูกพลับก็ยังต้องเลือกลูกที่นิ่มๆ เธอนั่นแหละที่รังแกง่ายเกินไป เจอกับเธอไม่ว่าใครถูกใครผิด อีกฝ่ายก็อยากจะมาบีบเธอสักทีพูดจบ ผมก็สำรวจใบหน้าที่น่ารักจนน่าหลงไหล ของอยู่โย่เวย มา ทำหน้าดุให้ฉันดูหน่อยสิ อยู่โย่เวยพยักหน้า แล้วก็สูดหายใจเข้าลึก กัดฟัน ดวงตากลมโตฉ่ำน้ำเหมือนได้รับความน้อยใจอย่างใหญ่หลวง สุดท้าย ก็บ่นออกมาอย่างไม่มีความมั่นใจว่าฉันไม่ผิด พอพูดจบ เธอก็เงยหน้ามองสีหน้าของผมอย่างระมัดระวัง แล้วก็พูดเสียงเบามากๆอย่างรู้สึกอายนิดๆว่า เพื่อนนักเรียนเฉินเจ๋อคะ ไม่ได้ทำให้คุณตกใจใช่ไหมคะ ตกใจนะไม่ตกใจหรอก แต่เธอทำให้ฉันตื่นเต้น ผมเบ้ปาก แล้วพูดว่าถ้าไม่ใช่เพราะรู้ว่าเธอกำลังทำหน้าดุใส่ฉัน ฉันคงนึกว่าเธอกำลังจีบฉันอยู่ หวังจะพิชิตทั้งกายและใจของเรา ขอโทษค่ะฉันมันไม่ได้เรื่องเอง ผู้หญิงคนนี้ขาดความมั่นใจเกินไปแล้ว ผมถอนหายใจเบาๆพื้นฐานของเธอแย่เกินไป ต่อไปก็มาอยู่กับฉันนี่แหละ เจ๊คนนี้ไม่เชื่อหรอก ว่าจะเปลี่ยนลูกพลับนิ่มๆอย่างเธอไม่ได้ ได้ยินดังนั้น อยู่โย่เวยก็ก้มหน้าลงไม่ได้พูดอะไร เห็นดังนั้นผมก็มองเธออย่างสงสัย หรือว่าเธอ ไม่อยากจะเปลี่ยนความสุขที่ถูกคนอื่นรังแกนี้เหรอ แน่นอนว่าไม่ใช่ค่ะ อยู่โย่เวยเงยหน้าขึ้นมาทันที ในขอบตาเต็มไปด้วยน้ำตา ครั้งนี้เธอไม่ได้หลบสายตาผมอีก จากนั้นเธอก็สูดหายใจเข้าลึก น้ำเสียงเต็มไปด้วยความน้อยใจที่เก็บกดไว้ ฉันอยากจะเปลี่ยนตัวเองจริงๆ ค่ะ อยากมากอยากมาก ไม่อยากจะเป็นลูกพลับนิ่มๆที่ใครๆก็มาบีบได้ ในตอนนี้ ในใจของอยู่โย่เวยเหมือนถูกเติมเต็มด้วยบางอย่าง ที่เรียกว่าการไถ่บาป คนอื่นไม่เพียงแต่รังแกเธอ ยังให้เธอหาสาเหตุจากตัวเอง และมีเพียงหัวโจกที่ขึ้นชื่อที่สุดในโรงเรียน ที่กลับมาถามเธอว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเองไหม เมื่อเห็นอยู่โย่เวยที่มุ่งมั่นขนาดนี้ ผมก็อดที่จะถอนหายใจไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เพราะถูกรังแกมาถึงขีดสุด เด็กสาวที่ขี้อาย อ่อนโยนคนนี้ ก็คงไม่เด็ดเดี่ยวขนาดนี้หรอก ผมจึงพูดอย่างจริงจังว่า ดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอคือลูกน้องของฉัน ฉันจะกำหนดการฝึกขั้นพื้นฐานให้เธอ ถ้าอยากจะแข็งแกร่งขึ้น ก็ต้องทำให้สำเร็จโดยไม่ย่อท้อ สอนคนจับปลาดีกว่าให้ปลา เพราะมีเพียงอยู่โย่ไว้ที่เปลี่ยนตัวเอง ถึงจะสามารถหลีกเลี่ยงการถูกรังแกในอนาคตได้อย่างแท้จริง ขอบคุณค่ะเพื่อนนักเรียนเฉินเจ๋อ ไม่ไม่ขอบคุณค่ะลูกพี่ อยู่โย่เวยหลังจากได้ยินผมพูดแบบนั้น ก็ริมฝีปากบางเฉียบ ขอบคุณเขาอย่างจริงจัง เธอรู้สึกแล้วว่า ผมไม่ได้เป็นอันธพาลเหมือนที่คนอื่นพูด ไม่ต้องขอบคุณหรอก ต่อไปถ้าเห็นเจอาเกอร์คนนี้ตกอับ แค่ช่วยเจอเกอหน่อยก็ดีกว่าคำขอบคุณอะไรทั้งนั้น เธอตอบรับอย่างอายๆ เพราะในนิยายต้นฉบับ อยู่โย่เวยสุดท้ายก็กลายเป็นนักธุรกิจหน้าใหม่ ไม่เพียงแต่สร้างบริษัทของตัวเอง ยังตั้งสมาคมกองทุนต่อต้านการกลั่นแกล้ง ส่วนตัวเองสุดท้ายก็ต้องถือปาท่องโก๋ครึ่งตัว ตายอย่างน่าอนาถกลางถนน ดังนั้นเพื่อที่จะไม่ให้จบลงแบบนี้ ตัวเองก็ควรจะดีกับอยู่โย่ไว้หน่อย อย่างน้อยก็ยังเหลือขากลับมาได้ข้างหนึ่ง แน่นอนว่าในใจ ผมก็อยากจะช่วยหญิงสาวที่น่าสงสาร ที่มีความอ่อนโยนสลักลึกอยู่ในกระดูกคนนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของผม อยู่โย่เวยก็ก้มหน้าลงอย่างอ่อนน้อม และยิ่งตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องตั้งใจเรียน ต่อไปถ้าหาเงินได้เยอะๆต้องเลี้ยงดูเฉินเจ๋อให้ได้ ตอนนี้ฉันจะมอบภารกิจของวันนี้ให้เธอ ไปหาหยางเวย ให้เขาขอโทษเธอซะ พอผมพูดจบ อยู่โย่เวยก็ร้องอุทาน ความกล้าที่เพิ่งจะรวบรวมมาก็หายไปในทันที เธอแอบเหลือบมองหยางเวยที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร น้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบกว่ากิโลกรัม ดูแล้วเหมือนภูเขาลูกย่อมๆ ทำไมเธอไม่อยากไปเหรอ ผมเลิกคิ้ว ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำ ก็คือทำให้อยู่โย่เวยค่อยๆสลายความกลัว ในบางสิ่งบางอย่างในใจของเธอ อยู่โย่เวยไม่ได้พูดอะไร แค่ทำเหมือนเดิม ก้มหน้าลงโดยไม่รู้ตัว ความขี้ขลาดและความอ่อนแอได้กลายเป็นสัญชาตญาณของเธอไปแล้ว เห็นดังนั้นผมก็ลุกขึ้นยืนแล้วดึงตัวอยู่โย่เวย จากปกคอเสื้อแล้วเดินไปที่ที่นั่งของหยางเวย อยู่โย่เวยทำหน้าหวาดกลัวและตื่นตระหนก หุบปากซะเดี๋ยวถึงเวลาเธอได้พูดเอง ครู่ต่อมาหยางเวยทำหน้าสงสัย มองดูคนสองคนที่เดินมาตรงหน้าเขา พร้อมกับมองผมด้วยสายตาไม่สบายใจ เอาล่ะพูดมาสิ ผมไม่ได้ให้เวลาอยู่โย่เวยลังเล ส่งสัญญาณให้เธอพูดทันที ส่วนความเคลื่อนไหวที่นี่ ก็ทำให้ทั้งห้องหันมามองโดยไม่รู้ตัว เมื่อรู้สึกถึงสายตาของทุกคน อยู่โย่เวยก็กำนิ้วแน่นอย่างตื่นเต้น ริมฝีปากก็สั่นเล็กน้อย สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจรวบรวมความกล้าแล้วมองไปที่หยางเวย นายต้องขอโทษฉัน หยางเวยได้ยินดังนั้น ก็จ้องไปที่อยู่โย่เวย อยู่โย่เวยถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ร่างกายสั่นไม่หยุด แต่ก็ยังคงพูดอีกครั้งว่า นะ นายต้องขอโทษฉัน แต่หยางเวยกลับไม่ตอบ รอบข้างเหมือนจะตกอยู่ในความเงียบ อยู่โย่เวยได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นชัดเจน ใบหน้าก็ยิ่งซีดลง หางตาเหลือบมองไปด้านข้างโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเห็นร่างของผมในแวบเดียว ในใจก็สงบลงชั่วครู่ ผมหัวเราะ สายตาเฉียบคมมองไปที่หยางเวย น้ำเสียงเกียจคร้านเจือความเย่อหยิ่ง นายไม่ได้ยินเหรอ ต้องให้ฉันพูดซ้ำอีกรอบไหม เมื่อรู้สึกถึงพลังอันแข็งแกร่งของผม หยางเวยก็ตกใจจนตัวสั่น ขอโทษครับเพื่อนนักเรียนอยู่ ฉันไม่ควรรังแกเธอในตอนนี้ อยู่โย่เวย ใจที่แขวนอยู่ก็คลายลงทันที เธอแอบมองผมแวบหนึ่ง ในใจก็รู้สึกซาบซึ้งใจมากขึ้น และมีความรู้สึกใจเต้นที่บอกไม่ถูก ถึงเวลาอาหารกลางวัน อยู่โย่เวยลูกน้องคนนี้ ก็เดินกระดี้กระด้าถือถาดอาหาร ตอนต่อแถวที่หน้าต่าง เธอแอบมองผม แล้วก็มองดูอาหารในโรงอาหาร ใบหน้าฉายแววลังเล แต่ไม่นานก็ส่ายหัวแล้วเดินเข้าไป พูดเสียงเบาถามป้าคนตักอาหารว่า ป้าค่ะขอโทษค่ะ ขอถามหน่อยค่ะ โรงอาหารรับเงินสดไหมคะ อยู่โย่เวยเพิ่งจะย้ายมาวันนี้บัตรอาหาร อะไรแบบนี้ยังไม่ได้ทำ จริงๆแล้วเงินในกระเป๋าของเธอก็ไม่พอซื้อข้าวสองจาน ก็เลยตั้งใจจะซื้อให้ลูกพี่อย่างผมก่อน และตัวเองก็รอจนกระทั่งใกล้จะหมดเวลา ก็ซื้อหมั่นโถลดราคาสองลูกกินประทังชีวิต ป้าเห็นเธอน่ารักน่าเอ็นดู ก็เตือนอย่างใจดีว่า หนู โรงเรียนอาหารไม่รับเงินสด หรือว่าหนูไปเติมเงินในบัตรก่อนดีไหม อยู่โย่ไว้หน้าเสีย แต่ในวินาทีต่อมา ก็รู้สึกเหมือนมีมือใหญ่ๆมาวางบนหัวเธอเบาๆ แล้วก็ผลักเธอไปข้างหลัง ผมไม่หันหลังกลับ ยื่นถาดอาหารให้ป้าอย่างองอาจ รูดบัตรผมครับ ป้าครับตักเนื้อเยอะๆ หน่อย เด็กผู้หญิงคนนี้ยังอยู่ในวัยกำลังโต อยู่โย่ไว้ลูกผมที่ถูกผมทำให้ยุ่ง ในมือกำเศษเงินยับยุยี่ไว้ลูกพี่คะ หนูให้เงินสดพี่ได้ไหมคะ เธอหมายความว่าไง ยังอยากจะกินของที่ดีกว่านี้เหรอ ผมจ้องเธอ แล้วก็พูดต่อ เป็นลูกน้องของฉันก็ได้รับการดูแลแบบนี้แหละ ฉันกินอะไรเธอก็กินอย่างนั้น อยากกินของดีก็ไปซื้อเองสิ อยู่โย่ไว้รีบโบกมือฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ ลูกพี่ไม่ใช่เหรอก็รีบเอาถาดไปจองที่สิ ลูกพี่อย่างฉันจะไปเลือกกับข้าว ไม่รอให้เธอทันได้รู้สึกตัว ผมก็ไล่เธอไปจองที่ หลังจากที่ผมตักข้าวเสร็จแล้วมานั่งที่โต๊ะ ก็เห็นอยู่โย่ไว้ทำท่าเหมือนอยากจะพูดอะไรแต่ก็ไม่พูด ผมพูดอย่างไม่สบอารมณ์เธอมองอะไร อยากจะพูดอะไรก็พูด จะพูดก็ไม่พูดทำให้ฉันเห็นแล้วอึดอัด เชื่อไหมว่าฉันจะต่อยเธอ ได้ยินดังนั้นอยู่โย่ไว้ถึงได้พูดว่าลูกพี่คะ หรือว่าหนูจะจ่ายค่าข้าวให้พี่ดีไหมคะ รู้สึกว่าแบบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมขมวดคิ้ว ถ้าคนอื่นได้ยินคำพูดนี้เข้า คงนึกว่าผมไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกน้อง ถ้าเธอรู้สึกไม่ดีจริงๆ ก็ทำอะไรชดเชยให้ฉันหน่อยสิ พอได้ยินคำพูดนี้ อยู่โย่เวยก็ตาเป็นประกาย แต่ไม่นานก็หม่นลงอีกฉันโง่ขนาดนี้ ทำอะไรก็ไม่ดี ไม่รู้ว่าจะช่วยลูกพี่ทำอะไรได้บ้าง ที่โรงเรียนเก่า อยู่โย่เวยเคยเห็นลูกน้องแบบเธอ ล้วนแต่ตามลูกพี่ ด่าคนต่อยคนหรือรังแกคนอื่น แต่เรื่องพวกนี้เธอทำไม่เป็น ไม่อย่างนั้นก็คงไม่ถูกรังแกบ่อยๆเมื่อคิดถึงตรงนี้ อยู่โย่เวยก็แอบมองใบหน้าด้านข้างของผม รู้สึกหดหู่เล็กน้อย ลูกพี่จะรังเกียจว่าฉันโง่ไหม แล้วก็จะไม่ให้ฉันเป็นลูกน้องของเขาอีก เออลูกพี่คะ ตัวเองจะถูกรังแกอีกไหม ผมแน่นอนว่ามองไม่ทะลุความคิดในหัวของเธอ ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ แค่มองสายตาที่สว่างวาบแล้วก็หม่นลง ก็รู้ว่าเธอกำลังคิดฟุ้งซ่านอีกแล้ว เธอคิดอะไรอยู่ สอนการบ้านฉันมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ได้ยินดังนั้นดวงตาของอยู่โย่เวยก็กลับมาเป็นประกายอีกครั้ง ใช่แล้วลูกน้องยังช่วยลูกพี่ทำการบ้านได้ นี่มันเป็นสิ่งที่เธอถนัดไม่ใช่เหรอ ลูกพี่เขาวางใจได้เลยค่ะ ต่อไปการบ้านของพี่หนูรับผิดชอบเองค่ะ เมื่อพูดถึงสิ่งที่ตัวเองถนัด อยู่โย่เวยก็มั่นใจเต็มร้อย ผมก็ไม่คิดว่าคำพูดส่งๆจะทำให้เธอตื่นเต้นขนาดนี้ ดูเหมือนว่าการชมคนอื่นเยอะๆจะทำให้โลกสวยงามขึ้นจริงๆ จากนั้นผมก็พยักหน้าแสดงความยอมรับกับเธอ อารมณ์ของผู้หญิงเหมือนรถไฟเหาะ ทั้งๆที่เมื่อกี้ใจห่อเหี่ยวจนถึงก้นบึ้ง กินข้าวก็ไม่ค่อยมีรสชาติ วินาทีนี้ก็ฟื้นคืนชีพทันที รู้สึกว่าอาหารตรงหน้าอร่อยกว่าที่เคย ในขณะเดียวกัน ที่มุมหนึ่งของโรงอาหาร สายตาที่ร้อนแรงดั่งไฟกำลังมองลูกน้องตัวเล็กตัวใหญ่นี้ ลูกพี่คะน้ำใสเกินไปก็ไม่มีปลา คนที่เลวเกินไปก็ไม่มีใครคบ อยากจะเปลี่ยนตัวเองก็ต้องหน้าด้านก่อน ตอนนี้ฉันว่าลูกน้องอย่างเธอหน้าบางเกินไป แค่พูดกับฉันก็จะหน้าแดงแล้ว ในห้องเรียนเธอเริ่มการฝึกความมั่นใจรอบแรก ชี้ให้เห็นปัญหาของอยู่โย่เวยโดยตรง ลูกพี่คะหนูจะพยายามค่ะ อยู่โย่เวยลูบแก้มตัวเอง ไม่ได้ร้อนหน้าจะไม่ได้หน้าแดงนะ เห็นเธอเชื่อฟังขนาดนี้ ผมก็พยักหน้าอย่างพอใจเอาแบบนี้แล้วกัน เธอพูดว่าลูกพี่หล่อจังให้ฉันฟังหน่อยสิ ความกล้าที่อยู่โย่เวยเพิ่งจะรวบรวมมา ก็หายไปครึ่งหนึ่งทันที นี่มันน่าอายเกินไปแล้ว ถึงแม้ลูกพี่จะหน้าตาหล่อจริงๆ เทียบได้กับคุณเหยียนจู ที่อยู่หน้าจอเลยแต่การพูดแบบนี้มันน่าอายเกินไป เมื่อคิดถึงตรงนี้ ใบหูของเธอก็ร้อนเผาขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ อยู่โย่เวยรีบเอามือปิดหู แล้วก็แอบมองผมแวบหนึ่ง ในใจก็หวังว่าผมจะไม่เห็นเอามือออก ผมเบ้ปากแล้วพูด ดวงตากลมโตฉ่ำน้ำของอยู่โย่เวยเต็มไปด้วยความไร้เดียงสา ส่ายหัวอย่างแข็งกร้าวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนรีบเอาออก ไม่งั้นฉันจะต่อยเธอแล้วนะ ได้ยินดังนั้นอยู่โย่เวยก็ค่อยๆวางมือลง กัดริมฝีปากล่าง มองผมด้วยใบหน้าที่แดงก่ำลูกพี่คะ อย่าต่อยหนูเลยนะคะ เห็นดังนั้นลูกกระเดือกผมก็ขยับ ใบหูก็ร้อนขึ้นมาเล็กน้อย เด็กสาวคนนี้ มันเป็นเรื่องง่ายหรือเป็นการล่อลวงโดยเจตนา แค่ท่าทางอู้อี้แบบนี้ ไม่ได้บอกให้คนอื่นรู้หรอกหรือว่าเธอรังแกง่าย พออยู่โย่ไววางมือลง หูที่แดงก่ำของเธอก็เผยออกมา ผมเอียงศีรษะเล็กน้อย แกล้งทำเป็นพูดอย่างสงบว่ายังจะบอกอีกว่าเธอหน้าไม่บาง ดูให้ดีๆ จะให้เธอดูว่าหน้าด้านเหมือนกำแพงเมืองของลูกพี่เป็นยังไง พูดจบผมก็เข้าไปใกล้อยู่โย่เวย มองเข้าไปในดวงตาของเธอไม่กระพริบอยู่โย่เวย เธอสวยมาก แล้วก็เก่งมากด้วย ชีวิตของเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด อยู่โย่เวยอยากจะถอยหลังตามสัญชาตญาณ แต่เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเอง เธอจึงตัดสินใจที่จะกล้าหาญสักครั้ง แต่พอได้ยินลูกพี่บอกว่าเธอสวย บอกว่าเธอเก่ง บอกว่าชีวิตของเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด หัวใจของเธอ ก็เริ่มเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ แม้แต่การหายใจก็เริ่มลำบาก สองสามวินาทีที่สบตากัน เวลาของทั้งโลกเหมือนจะหยุดนิ่ง นอกหน้าต่างกลางวันและกลางคืนสลับกัน จิ้งหรีดฤดูร้อนและใบต้นหูกวาง ก็ร่วงโรยและเกิดใหม่ในทันที วงเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า นอกห้องใบไม้ร่วงนับหมื่นปี ในห้องเก่าแก่เหมือนเดิม คนที่ตื่นก่อนอยู่โย่เวย คือหัวใจสาวน้อยที่ไร้เดียงสาของเธอ จู่ๆผมก็พูดอย่างหยิ่งๆว่าเห็นไหม หน้าด้านเหมือนลูกพี่ที่เก่งกาจ หนูเห็นแล้วค่ะ หนูเห็นว่าพี่ก็หน้าแดงเหมือนกัน